Classic Kombucha เป็นโหลที่สโคบี้โตไวที่สุด นี่คือสโคบี้ที่เกิดใหม่ มีสีน้ำตาลอมส้ม ที่ได้จากการหมักใบเตย มะตูมอบแห้ง และกระเจี๊ยบแดงอบแห้ง เมื่อขยับสโคบี้จะเลื่อนลงไปในโหล และเกิดสโคบี้แผ่นใหม่ด้านบน เพียง 3 วันเท่านั้นก็ได้สโคบี้แผ่นใหม่ แผ่นนี้ ส่วนนี้คือสโคบี้เดิมที่ใช้เป็นหัวเชื้อในการหมัก Kombucha สโคบี้ยิ่งหมักนานจะมีความใสมากขึ้น จากเริ่มต้นเกิดสโคบี้จะมีลักษณะเป็นแผ่นวุ้น พอหมักไปเรื่อยๆ ยิ่งนานขึ้น สโคบี้จะมีลักษณะคล้ายกับเยลลี่ Kombucha มีโปรไบโอติกสูง ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดดี มีประโยชน์ต่อลำไส้ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดี เสริมภูมิต้านทาน ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยล้างพิษออกจากตับผ่านทางระบบขับถ่าย Kombucha สมุนไพรอินทรีย์ ที่ได้จากการหมักใบเตย มะตูมอบแห้ง และกระเจี๊ยบแดงอบแห้ง มีสีน้ำตาลอมส้ม Kombucha โหลนี้หมักได้ 6 สัปดาห์ รสเปรี้ยว ซ่า หวานละมุน กลิ่นหอมอ่อนๆฟุ้งขึ้นจมูก จึงตั้งชื่อว่า Classic Kombucha ต้มมะตูมอบแห้ง ผสมน้ำตาลทรายไม่ขัดสี เพื่อใช้หมัก Kombucha ครั้งใหม่ พักไว้ให้เย็นกรองกากออก แล้วใส่สโคบี้ลงในโหล ใส่ทั้งสโคบี้เดิมและสโคบี้ที่เกิดใหม่จากการหมัก Kombucha สโคบี้ทานได้คล้ายเยลลี่ มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ใส่ชามะตูมที่ต้มไว้ลงในโหลเพื่อหมัก Kombucha ครั้งใหม่ สามารถใช้ผลไม้หรือสมุนไพรอินทรีย์ ที่หาได้ง่ายหรือที่เราชอบแทนใบชาในการต้มน้ำหมัก Kombucha ได้ ซึ่งจะให้สีกลิ่นและรสชาติแตกต่างกันไป ตามวัตถุดิบที่เราเลือกใช้ ถือเป็นความแปลกใหม่ในการหมัก Kombucha ดื่มเอง แง้มฝาไว้เล็กน้อยเพื่อให้แก๊สที่เกิดจากกระบวนการหมัก ระเหยออกได้ หมักไว้อย่างน้อย 7 วันก็เริ่มดื่มได้